คิดถึงจังเลย
คุณอาร์ตคะ นี่มาห้องทำงานนะคะ เดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก
นี่ คิดว่าคนอื่นเขาดูไม่ออกเหรอ ว่าเราสองคนคบกันน่ะ
คุณอาร์ตหมายความว่าไงคะ
ไม่รู้สึกว่าโดนแอบมองเหรอ
งั้นคุณอาร์ตยิ่งต้องรีบปล่อยเลยค่ะ เดี๋ยวคุณอาร์ตจะดูไม่ดีนะคะ
งั้น ไว้เจอกันนะครับ
ค่ะ
เลิกงานดินเนอร์กันที่ร้านเดิมนะครับ
แก พี่น้ำว้าไปไหนอะ
หล่อนเป็นพนักงานใหม่หล่อนเลยไม่รู้อะไรสินะ
มีอะไรอะ
ก็พี่น้ำว้ากับคุณอาร์ตคบกันจ้า
จริงเหรอพนักงานกับผู้บริหารเนี่ยนะ ละครไปเปล่า
พวกเราอ่ะเคยเห็นพี่น้ำว้ากับคุณอาร์ตจับมือกันในห้างด้วย
ใช่ สวีทสุด ๆ
อิจฉาว่ะ เมื่อไหร่จะมีผู้บริหารหนุ่มมาจีบฉันบ้างเนี่ย
เพ้อเจ้อ
นั่นอาร์ตนี่ มาทำอะไรที่ร้านแบบนี้อะ
คุณอาต้องมาซื้อของขวัญให้พนักงานที่ชื่อน้ำว้าแน่เลยค่ะ
น้ำว้าไหนอะ
ก็เป็นพนักงานในบริษัทเนี่ยแหละค่ะแต่เห็นคนเขาเมาส์กันว่าเป็นแฟนคุณอาร์ต
แล้วทำไมแกไม่รายงานฉัน ฉันให้แกแฝงตัวเข้าไปสอดแนม รู้เรื่องอะไรมาแทนที่จะบอกฉัน เก็บเงียบทำไม
ขอโทษค่ะคุณกี้ พอดีว่าเป้ยเห็นว่ามันเป็นแค่ข่าวลืออะค่ะก็เลยไม่ได้รายงาน
จะข่าวอะไรก็ช่าง ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาร์ต แกต้องรายงานฉัน เข้าใจไหม
ค่ะคุณกี้
พนักงานที่เนี่ยรายได้น้อยแต่รสนิยมสูงดีจังเลยเนาะ
เอ่อ คุณคุยกับฉันเหรอคะ
แล้วมีใครอีกไหมอะนอกจากเธออะ
ถ้าคุณหมายถึงสร้อยเส้นนี้ ฉันไม่ได้เป็นคนซื้อเองหรอกนะคะ แฟนฉันเป็นคนซื้อให้
หรอแฟนเธอเนี่ยคงจะมีฐานะน่าดูเลยเนาะ ฉันเองก็มีสร้อยแบบเดียวกับเธอเหมือนกัน แฟนฉันซื้อให้เหมือนกันอะ เพิ่งซื้อเมื่อวานนี้เองนะ เธอน่าจะรู้จักแฟนฉันนะ
ใครเหรอคะ
คุณอาร์ตผู้บริหารบริษัทที่นี่ยังไงล่ะ
คุณอาร์ต
ใช่ แฟนฉันเอง เราคบกันมานานแล้ว และฉันเนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนของที่นี่ด้วย เธออาจจะไม่เคยเห็นหน้าฉัน เพราะว่าฉันเนี่ยจะเข้ามาแค่ช่วงประชุมเท่านั้น แต่วันเนี้ยฉันคิดถึงแฟนฉันอะฉันก็เลยมา อุ๊ย คุยเพลินไปหน่อย งั้นฉันไปก่อนนะ หวังว่าจะได้คุยกันอีกนะจ๊ะ อีโง่ ผู้ชายคนเมื่อกี้ซื้ออะไรไปคะ
อ๋อ ซื้อสร้อยค่ะ
ฉันเอาแบบนั้นด้วยค่ะ เส้นหนึ่ง
ได้ค่ะ เออคุณกี้คะ คุณกี้จะซื้อไปทำไมคะ
เดี๋ยวแกก็รู้ พรุ่งนี้ฉันจะเข้าออฟฟิศทำตัวเนียนๆด้วยล่ะ
ค่ะคุณกี้ นี่ค่ะคุณผู้หญิง
คุณกี้ ไม่เห็นแจ้งเลยนะครับว่าจะเข้ามา ผมจะได้ให้เลขาเตรียมของว่างไว้ให้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ กี้เข้ามาคุยเรื่องโปรเจกต์นิดหน่อยเองค่ะ แล้วกะว่าจะชวนคุณอาร์ตไปดินเนอร์ด้วยกันนะคะ
เออ คือ ขอโทษนะครับพอดีว่าตอนเย็นผมมีนัดนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ กี้ผิดเองแหละค่ะที่ไม่ได้นัดอาร์ตล่วงหน้า
โอ๊ยคุณกี้ครับ คุณกี้เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
หน้ามืดนิดหน่อยอะค่ะ
เอองั้นผมว่าไปหาหมอดีกว่าไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ กี้รู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว งั้นขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาคุยด้วยใหม่ค่ะ
โอเคครับ โห เที่ยงแล้วเหรอวะเนี่ย ถิงถิงมัวทำอะไรอยู่ ยังไม่เอาเอกสารการประชุมมาให้
ได้ถ่ายไว้หรือเปล่า
เรียบร้อยค่ะ
ดี แกไปปล่อยข่าวตอนนี้เลยนะ ว่าแฟนตัวจริงของคุณอาร์ตเนี่ย คือฉัน
รับทราบค่ะ พวกเธอ ฉันมีเรื่องจะเมา
อะไรยังไงไหนเล่าสิแม่
ก็เรื่องที่พวกเธอบอกว่าพี่น้ำว้าเป็นแฟนกับคุณอาร์ตอะดูท่าไม่น่าจะจริงละ ดูนี่
ใครอะหน้าคุ้นๆ
ก็คุณกี้ไงหุ้นส่วนของบริษัทเรา
โห แล้วพี่น้ำว้าล่ะ
ของเล่นไฮโซมั้ง คนระดับคุณอาร์ตอะจะมาคบพนักงานแบบเราๆเพื่อ มีแต่ในละครจ้า
แรงมากแม่ พี่ณวัฒน์คือพวกเราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ
เอ่อ ตกลงพี่น้ำว้ากับคุณอาร์ตคบกันหรือเปล่าคะ
น้ำว้าเป็นอะไรอ่ะ
ปล่อย
นี่มันเรื่องอะไรกัน
เอาคืนไป ฉันไม่ใช่ของเล่นของพวกไฮโซ หรือเป็นตัวตลกของใคร
ได้ เจ้าแบบนี้ใช่ไหม เปอร์ ผมไล่คุณออก
คุณอาร์ตคะเปอร์เกี่ยวอะไรด้วยคะ
คุณอาร์ตจะไปพาคนอื่นทำไมคะ ถ้าคุณอาร์ตไม่ทำเรื่องแบบเนี้ย คงไม่มีใครนินทาฉันหรอกค่ะ
ใครบอกล่ะครับว่าที่ผมไล่เปอร์ออกเพราะเรื่องนินทา
อ้าว เรามันเรื่องอะไรอะคะ
ผมรู้เรื่องหมดแล้วนะครับ ว่าเปอร์เนี่ย คือคนของคุณกี้ ที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อสอดแนมเรื่องของผมอะ
คุณอาร์ตคะ คุณอาร์ตพูดเรื่องอะไรเหรอคะ
เลิกเล่นละครเถอะนะครับ
ได้ถ่ายไว้หรือเปล่า
เรียบร้อยค่ะ
ดี แกไปปล่อยข่าวตอนนี้เลยนะ ว่าแฟนตัวจริงของคุณอาร์ตเนี่ย คือฉัน
รับทราบค่ะ
สรุป ว่าหล่อนแฝงตัวมาตีสนิทกับพวกฉันเหรอ
ก็ คุณกี้สั่งให้ฉันทำอ่ะ ฉันไม่มีทางเลือก
นางบ้า
คุณกี้เป็นหุ้นส่วนผมก็จริงนะครับแต่คุณกี้ไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องส่วนตัวผมแบบนี้ ผมรู้ว่าจุดประสงค์ของคุณเนี่ยคืออะไรนะครับแต่มันไม่ได้ผลหรอก เพราะว่าผมรักน้ำว้า และผมกับน้ำว้าเนี่ยเราสองคนก็คบกันมานานแล้วครับ
ตาต่ำ ผู้หญิงมีเป็นร้อยเป็นพัน ไปคว้าพนักงานมาเป็นแฟน
มันก็คงดีกว่าเลือกคุณกี้นั่นแหละครับ
คุณอาร์ต
ถ้าไม่ให้เกียรติกันเนี่ย คุณจะถอนหุ้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ถอนเนี่ย ก็ต่างคนต่างอยู่
แล้วคุณจะเสียใจ
คุณกี้คะ คุณกี้ คุณกี้คะ
เอาละครับ ทีนี้ทุกคนก็รู้กันหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปมโนหรือว่าไปลืออะไรกันอีกแล้ว เอาล่ะ แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วโดยเฉพาะทิงๆถ้าอีกห้านาทีเนี่ย รายงานการประชุมไม่วางอยู่ที่โต๊ะแล้วก็ คุณมีปัญหากับผมแน่โอเค
เอ่อ ฉันขอโทษนะคะ
ทีหลังเนี่ย มีอะไรก็ต้องถามก่อนเข้าใจไหม
ค่ะ
อย่าทิ้งอีกนะ เพราะคนให้อ่ะ เสียใจ รู้ไหม
ไม่ทิ้งแล้วค่ะ
เชดช็อตเด็ดว่ะ ได้รูปเด็ดๆไปลงหนังสือรุ่นแล้วเว้ย
กี้ นี่กี้ทำบ้าอะไรของกี้เนี่ย
แล้วเมื่อกี้ อาร์ตกับมันทำอะไรคิดว่ากี้ตาบอดเหรออย่าคิดว่ากี้ไม่เห็นนะ
หน้าด้าน
ตบอีกสักทีดีไหมกี้ เอาเลย
หยุด พอสักที ถ้าใครแตะตัวน้ำว้าอีกแล้วก็ มีเรื่องแน่
นี่อาร์ต อาร์ตคิดดีแล้วใช่ไหมที่ปกป้องมันแล้วหักหน้ากี้ต่อหน้าคนอื่นอะ
ถ้ามีอีกรอบอ่ะ มันจะไม่ใช่แค่หักหน้านะกี้ เพราะฉันเนี่ย ชักจะทนกับความงี่เง่าของเธอต่อไปไม่ไหวแล้ว
อาร์ตจะทำอะไร อาร์ตจะเลิกกับกี้เหรอ อาร์ตกล้าเลิกกับกี้เหรอ
ก็ลองดูสิ จะได้รู้ว่ากล้าหรือเปล่า
นายตามฉันมาทำไมอีกอะเดี๋ยวแฟนนายเข้าใจผิดหรอก
ฉันต้องขอโทษแทนกี้ด้วยนะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ไม่มีอะ
มา เดี๋ยวฉันทายาให้
อีพวกเนิร์ดน่ารำคาญ
โอ๊ย เฮ้ยหยุดนะ
ไม่หยุด
โอ๊ย หยุดไง
ทำอะไรกัน
เปล่าแค่เล่นกับพวกเนิร์ดเฉยๆอะ
เล่นแบบนี้เหรอ
อืมก็แค่เล่นกันเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
ได้ แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ปะ อืม สนุกดีนี่ ถ้าพวกเธอไม่ชอบเนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน ไปได้แล้ว ก่อนที่ฉันเนี่ยจะฟ้องคณบดี
ชอบเหรอสิ มองจนน้ำลายย้อยเลย
บ้าเหรอ
ตัดใจเถอะ ผู้ชายแบบนั้นไม่มีทางชอบเด็กเนิร์ดแบบพวกเราหรอกแก โห แก สวยมากอะ อย่าบอกนะว่าที่ทำแบบเนี้ยก็เพื่ออาร์ตอะ
เสร็จละ
ขอบใจนะ
น้ำว้า แกโดนตบเหรอ
เพื่อนเธอมาแล้วอ่ะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ
น้ำว้า ทำไมอาร์ตถึงมาอยู่กับแกอะฉันได้ยินคนเขาพูดกันว่าแกโดนกี้ตบเพราะอาร์ตไม่ใช่เหรอ
อืม อาร์ตเขาแค่มาขอโทษฉันแทนกี้อ่ะ
แกอย่าอยู่ใกล้อาร์ตมากนะน้ำว้า ถ้าแกโดนกลุ่มกี้หมายหัวเนี่ย ปีสุดท้ายของแกที่นี่ไม่สนุกแน่
ไปเดี๋ยวสาย โอ๊ย นี่ พวกเธอเป็นบ้าอะไรกันอีกอะจนจะเรียนจบกันหมดแล้วอะยังไม่โตกันอีกเหรอ โอ๊ย
ทำไม เดี๋ยวนี้มีปากมีเสียงเหรอ
เธอต้องการอะไรกี้
เลิกยุ่งกับแฟนฉันสักที เมื่อวานเนี่ยมีคนเห็นอาร์ตอะเดินตามแกไปที่ห้องพยาบาล ทำไม แกจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมผู้ชายของคนอื่นอะ
อาร์ตเขาแค่มาขอโทษฉันเฉย
ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรอะอย่าหวังเลยคนอย่างแกเนี่ยคงไม่มีใครเอาหรอก
มีอะไรกันอีกอะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่ทักทายเพื่อนเฉยๆอาร์ตมาก็ดีแล้วค่ะกี้หิวข้าวพอดีเลยไปกินข้าวกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ
ไงยายเนิร์ด นี่ เป็นอะไร หลบหน้าฉันทำไมอะ
ๆฉันไม่อยากเดือดร้อนเพราะนาย
หมายถึงกี้เหรอ
ใช่
ฉันขอโทษนะน้ำว้า ฉันรับปากนะว่าฉันจะไม่ให้กี้เนี่ย เข้ามาก่อกวนเธออีก เธออย่าหลบหน้าฉันเลยนะ
ฉันถามนายจริงๆนะ นายจะมาสนใจฉันทำไมอะ
ก็เพราะว่า ฉัน ก็ เธอน่าสนใจอ่ะ
เยกี้คลั่งแน่ๆ
เรียนวันนี้
เหนื่อยมากอยากกลับไปพักแล้วอ่ะ
<laughs> แค่เนี้ยเลิกเรียนพอดี
อืม
เฮ้ยกินอะไรกันปะ
ไม่ดีกว่าเออน้ำว้าวันนี้แยกกันตรงนี้นะฉันมีธุระต่ออะ
อ๋อได้ได้งั้นพรุ่งนี้ไว้เจอกันนะ
ได้โอเคบาย
บ๊ายบาย เอ้ยเอ้ยไปไหนไป อะไรอีกอะ
เธอยังจะกล้าถามอีกเหรอ ทีเนี้ยจะแก้ตัวยังไงฮะ ลาออกไปซะ
ไม่มีทางอะ นี่มันปีสุดท้ายแล้ว และฉันก็ไม่คิดจะลาออกเพราะเรื่องแบบนี้หรอก
ได้
เฮ้ย ปล่อยนะคิดทำอะไรอะปล่อย ปล่อยฉันบอกให้ปล่อย โอ๊ยทำอะไรอะหยุดนะ เฮ้ยปล่อย ปล่อยบอกให้ปล่อยไง
ฉันอยากรู้จริงๆเลย ถ้าเด็กเนิร์ดอย่างแกเนี่ยมีคลิปหลุดว่าแก้ผ้าออกไป แกจะอยู่ได้อีกไหม
โอ๊ยปล่อย ฉันบอกให้ปล่อย
เฮ้ย ปล่อยนะ พอที เราจบกันเถอะกี้
อาร์ต อาร์ตกล้าทำผิดสัญญาเหรอ
ฉันสัญญาว่าจะคบกับเธอ จนกว่าจะเรียนจบ ถ้าเธอเลิกยุ่งกับน้ำว้า แต่เธอก็ทำอ่ะกี้
เดี๋ยวนะ ที่นายพูดหมายถึงเรื่องอะไรอะ
จะรีบไปไหนล่ะคะพ่อหนุ่มโรแมนติก
เธอมีอะไร
นายปฏิเสธฉัน แล้วมาชอบยีเด็กเนิร์ดเนี่ยนะ ตลกว่ะ
ฉันจะชอบใครเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน ไม่เกี่ยวกับเธอ
เกี่ยว เพราะถ้าเรื่องที่นายชอบยีเด็กเนิร์ดเนี่ยหลุดออกไปอ่ะ ทุกคนก็จะมองว่าฉันเนี่ยเป็นตัวตลก ที่แพ้ให้กับคนแบบนั้น
นั่นมันปัญหาของเธอ ไม่เกี่ยวกับฉันเนี่ย
เหรอ ได้ข่าวว่ายายนั่นเนี่ย ต้องการทุนนี่ แต่บังเอิญว่าพ่อของฉันเนี่ยรู้จักอธิการบดีซะด้วย เออแล้วถ้าฉันพูดอะไรไปแม้แต่คำเดียวเนี่ย ยายนั่นอ่ะคงชวดทุนแน่
นิกกี้ ถึงขั้นต้องเล่นสกปรกขนาดนี้เลยเหรอ เพราะจะคบกับฉันเนี่ยนะ
ใช่ คนอย่างฉันเนี่ยถ้าอยากได้อะไรก็ต้องได้ ถ้านายอยากช่วยมันอ่ะ ก็มาเป็นผู้ชายของฉันจนกว่าจะเรียนจบสิ แล้วฉันจะไม่ยุ่งกับมัน
เธอแน่ใจเหรอ
ถ้านายทำได้ ฉันก็ทำได้
เพื่อเอาชนะเนี่ย เธอต้องเอาชีวิตคนอื่นมาล้อเล่นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ในเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้ว แกก็เตรียมตัวชวดทุนได้เลย
เธอนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ ทุนการศึกษาปีสุดท้ายเนี่ย เขาประกาศเมื่อชั่วโมงที่แล้ว และน้ำว้าเนี่ย ก็ได้ทุนนั้นไป เธอทำอะไรไม่ได้หรอกนะกี้ นอกเสียจากว่าเธอจะออกไปจากชีวิตของน้ำว้าซะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะเอาเรื่องที่เธอทำวันนี้ ไปบอกอธิการบดี คราวเนี้ย พ่อเธอก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ขอบใจนะอาร์ต
ไม่เป็นไรอะ
นาย ชอบฉันมานานแล้วเหรอ
อืม ชอบตั้งแต่ตอนที่เธอยังใส่แว่นหนาเตออยู่อะ จนถึงตอนเนี้ย ฉันก็ชอบ
ฉันก็นึกว่านายจะไม่ชอบสาวใส่แว่นซะอีก
ฉันไม่ได้ชอบสาวแว่น ไม่ได้ชอบสาวฮอต แต่ฉันชอบเธอ
ฉันก็ ชอบนายเหมือนกัน